ยี่สิบสี่ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
สำหรับเช้าวันใหม่วันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เราเจอกันทุกๆเช้าเลย สำหรับช่วงเวลาของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมา เวลาตอนนี้ตีห้ากับอีกหกนาที มาที่ข่าวแรกค่ะ เป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่จังหวัดราชบุรี รถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์บริเวณกลางวงเวียน ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายสภ.โพธารามได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุนะคะ เป็นรถกระบะเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ และมีผู้เสียชีวิตบนถนนเส้นทางโพธารามบ้านเลือก บริเวณวงเวียนม้าค่ะ ในเขตพื้นที่ของตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีเป็นรถกระบะ อีซูซุดีแม็กซ์สีดำ ป้ายทะเบียนราชบุรี เฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟสีขาว ป้ายทะเบียนราชบุรี มีผู้เสียชีวิตเป็นชายไทยอายุ สิบแปด ปี และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสเป็นผู้ชายอีกหนึ่งรายนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจก่อนที่จะนำชายรายนี้ส่งที่โรงพยาบาลโพธาราม และได้รับแจ้งในเวลาต่อมาว่าเขาได้เสียชีวิตด้วยก็เท่ากับว่าจากอุบัติเหตุรายนี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองรายค่ะ ต่อที่จังหวัดบึงกาฬตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดบึงกาฬรายงานผลการจับกุมตรวจยึดยาเสพติดล็อตใหญ่ยาบ้าได้เกือบสองล้านเม็ดนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬได้ดำเนินการจับกุมตรวจยึดยาเสพติดณบริเวณริมหนองฮีทิศเหนือของบ้านคำตะเลาะหมู่สามตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาซึ่งเป็นชายไทยจำนวนสามรายด้วยกันนะคะ พร้อมด้วยของกลางก็คือยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าจำนวนเก้าร้อยหกสิบมัด รวมเป็นยาบ้าประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น เม็ดค่ะ นอกจากนี้ก็ยังได้ตรวจยึดทรัพย์สินเพิ่มอีกสองรายการนะคะ ก็มีรถกระบะสี่ประตูจำนวนสองคัน ข้อกล่าวหาและพฤติการผู้ต้องหาทั้งหมดถูกตั้งข้อหา ว่าจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยเป็นการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยของประชาชนโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายค่ะซึ่งการจับกุมครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากได้รับข้อมูลจากทางสายลับนะคะว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาพักในพื้นที่ของบ้านโนนสแลบ หมู่ที่สองตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬทางด้านเจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังเข้าทำการตรวจสอบและสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางได้ในที่สุดซึ่งสถานะปัจจุบันทางเจ้าหน้าที่ก็ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนผู้ต้องหาเพื่อที่จะขยายผลต่อไปค่ะเราเติมเรื่องของระดับน้ำกันหน่อยนะคะทางด้านกรมชลก็เร่งระบายน้ำช่วยเหลือชาวนาสุรินทร์หลังจากที่ฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมนากรมชลประชากรมชลประทานได้ชี้แจงนะคะกรณีที่สื่อออนไลน์ได้นำเสนอข่าวชาวบ้านจังหวัดสุรินทร์โวยวายถูกน้ำท่วมในนามาแล้วหลายวันค่ะสาเหตุมาจากบานประตูระบายน้ำพังเปิดไม่ได้ไร้หน่วยงานเหลียวแลซ่อมแซมทางด้านกรมชลก็นะได้ทำการชี้แจงนะคะนะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่นาของราษฎรหมู่ห้าตำบลคำผงอำเภอโนนนารายอันเนื่องมาจากว่ามีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งจุดดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่รวมน้ำหลายสายนะคะส่งผลให้น้ำเอ่อล้นเข้าไปท่วมพื้นที่การเกษตรประมาณสามสิบไร่ซึ่งมีประตูน้ำระบายน้ำห้อยขยุงนะคะซึ่งตั้งอยู่แล้วก็ใช้ในการบริหารการจัดการน้ำบริเวณดังกล่าวค่ะซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนของการถ่ายโอนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปรับดูแล โดยทางสำนักงานชลประทานที่แปดก็ได้แจ้งให้กับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบนะคะแล้วก็มีการดำเนินการแก้ไขอย่างโดยเร็วแล้วในเบื้องต้นทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ยกบานประตูระบายน้ำขึ้นเพื่อให้น้ำเนี่ยสามารถระบายออกได้สะดวกปัจจุบันระดับน้ำในพื้นที่ลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะจากการสำรวจเบื้องต้นในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไม่พบความเสียหายต่อพื้นที่การเกษตรอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านกรมชลประทานก็จะมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก ส่วนที่กรมการปกครองค่ะย้ำเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาต้องพร้อมอพยพประชาชนได้ทันทีนายชัยวัฒน์จุนธิรพงศ์อธิบดีกรมการปกครองได้กล่าวถึงความพร้อมรับมือหากเกิดสถานการณ์ความรุนแรงในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเขาว่าปกติเรามีแผนซักซ้อมในเรื่องของการอพยพอยู่แล้วเพื่อเตรียมความพร้อมจึงกำชับเจ้าหน้าที่ในเจ็ดจังหวัดติดกับชายแดนไทยกัมพูชานะคะแม้จะไม่มีสถานการณ์ถ้ามีการซักซ้อมอยู่เป็นประจำแล้วและหากสถานการณ์บานปลายก็จะสามารถอพยพได้ทันทีในพื้นที่ที่มีการแบ่งความรับผิดชอบส่วนหลุมหลบภัยยืนยันว่ามีจำนวนเพียงพอค่ะแต่ต้องกำหนดว่าหากต้องอพยพต้องออกจากจุดใดเพราะบางหมู่บ้านหลุมหลบภัยก็มีไม่เพียงพอและเมื่อถามว่ามีการอพยพเด็กสตรีและผู้สูงอายุจากพื้นที่ไปบ้างแล้วใช่หรือไม่ทางอธิบดีกรมการปกครองก็ตอบนะคะว่าก็แล้วแต่พื้นที่จะพิจารณาหากเห็นว่ามีความเสี่ยงก็ต้องอพยพนะส่วนพื้นที่เกาะกูดจังหวัดตราดที่มีการซักซ้อมกลางทะเลโดยการใช้กระสุนจริงของกองทัพเรือกัมพูชาเป็นการดำเนินการอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะแล้วก็ย้ำถึงขวัญและกำลังใจของประชาชนในพื้นที่ว่าเต็มร้อยอยู่แต่ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทในพื้นที่ประเทศไทยทุกคนเราต้องมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยของภาครัฐและเอกชนส่วนการจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านก็ถือว่าเป็นกำลังของคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับการฝึกมาแล้วให้ดูแลประชาชนรวมถึงอาสาสมัครรักษาดินแดนและกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนอนาคตหากมีการปิดด่านทางด้านอธิบดีกรมการปกครองท่านก็บอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาล มีอุบัติเหตุที่ชลบุรีนะคะรถสิบแปดล้อหัวลากบรรทุกแบ็คโฮชนท้ายสองแถวคุณยายที่กำลังลงจากรถก็กระเด็นตกรถแล้วก็ถูกทับซ้ำเสียชีวิตค่ะที่ได้รับบาดเจ็บอีกสองสภ.พันทองได้รับแจ้งอุบัติเหตุค่ะมีรถชนกันและมีผู้เสียชีวิตด้วยบนถนนสุขุมวิทใกล้เคียงกับทางเข้าวัดศรีประชารามอำเภอบ้านเก่า จังหวัดชลบุรีนะคะในที่เกิดเหตุพบร่างของหญิงไทยอายุหกสิบห้าปีค่ะเสียชีวิตมีรอยล้อเหยียบที่บริเวณสะโพกอยู่ใต้รถบรรทุกสิบแปดล้อฮีโน่หัวสีส้มทะเบียนกรุงเทพใกล้กันก็พบรถสองแถวหกล้อโดยสารอีซูซุสีน้ำเงินทะเบียนชลบุรีจอดอยู่เลนด้านซ้ายมีร่องรอยการชนที่ท้ายรถเสียหายนะคะส่วนทางด้านคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อก็อ้างว่าตนเองเนี่ยเห็นรถโดยสารชะลอรถและเบรกแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีผู้โดยสารค่ะเพราะว่ามัวแต่ดู รถสิบล้อเลยไม่ได้ดูนะว่ารถโดยสารฝั่งนี้เนี่ยนะคะนะกำลังจะจอดก็เลยเกิดเหตุดังกล่าวนอกจากนี้ยังมีหญิงอีกสองคนด้วยนะคะที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายเจ็บที่บริเวณศีรษะทางด้านกู้ภัยก็ปฐมพยาบาลก่อนที่จะรีบนำส่งที่โรงพยาบาลพานทองในขณะที่คนขับรถสองแถวหกล้อก็บอกว่าตนเองนั้นขับรถมาจากชลบุรีจะไปบ้านเก่าพอถึงที่เกิดเหตุตนชะลอเข้าเลนด้านซ้ายเพื่อที่จะจอดส่งผู้โดยสารแล้วรถสิบแปดล้อก็พุ่งชนท้ายรถของตัวเองผู้โดยสารก็เลยกระเด็นตกลงจากรถทั้งหมดสามคนแล้วก็ถูกรถทับซ้ำเสียชีวิตดังกล่าวค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สมุทรปราการหนุ่มสิบเก้าเข้าไปปรามผัวเมียที่กำลังทะเลาะกันปรากฏว่าถูกฟันหน้าสาหัสสภ.บางพลีจังหวัดสมุทรปราการรับแจ้งว่ามีชายถูกฟันหน้าได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะจุดเกิดเหตุก็คือที่ตึกสามสิบสามหมู่บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะเมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุก็พบว่านายนฤเบศอายุสิบเก้าปีถูกฟันด้วยของมีคมเข้าที่โหนกแก้มด้านซ้ายเป็นแผลลึกเลือดอาบค่ะแต่ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยของป่อเต็กตึงก็ปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนที่จะนำตัวนายนฤเบศส่งที่โรงพยาบาลบางพลีส่วนคนก่อเหตุนี่คือนายอนะคะอายุห้าสิบหกปีหลังจากก่อเหตุนายอก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปพร้อมมีดผู้ได้รับบาดเจ็บได้บอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะของสามีภรรยาก็เลยเดินตรงเข้าไปนะที่จุดดังกล่าวเพื่อที่จะไปห้ามแต่ก็ถูกฟันเข้าที่หน้าไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะซึ่งขณะนี้เนี่ยทางด้านสภ.บางพลียังอยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป ต่อมานะคะเป็นเรื่องของบูมสุภาพรร้องตำรวจไซเบอร์แจ้งมือดีตัดต่อคลิปกล่าวหาฉ้อโกงเงินผู้สื่อข่าวรายงานค่ะนางสาวสุภาพรหรือบูมดารานักแสดงและพิธีกรได้เดินทางไปแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนกรณีที่มีเฟคนิวในโลกโซเชียลกล่าวหาว่าฉ้อโกงนางแบบชื่อดังด้วยการหลอกให้ลงทุนสูญเงินเกือบสิบล้านบาท บูมสุภาพรได้กล่าวว่าสืบเนื่องมาจากว่าตัวเองเนี่ยได้เห็นคลิปดังกล่าวในแอปพลิเคชัน TikTok ช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่ผ่านมาบัญชีรายชื่อหนึ่งชื่อว่าเกาะกระแส แล้วก็มีการเผยแพร่คลิปที่มีการติดต่อเอ่อมีการตัดต่อนะคะมีการตัดต่อเอ่อเนื้อหาว่านางแบบชื่อดังได้ไปแจ้งความที่ตนในข้อหาฉ้อโกงค่ะเนื่องจากว่าตนได้ไปโกงเงินหลอกลวงมาลงทุนจำนวนเกือบสิบล้านบาทตอนแรกตนเห็นแล้วก็นะอยากจะปล่อยให้ผ่านไปเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแต่พอเวลาผ่านไปประมาณ สองถึงสาม วันก็มีคนติดต่อเข้ามาสอบถามตนเองอยู่เรื่อยๆว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็เลยเกรงว่าจะส่งผลต่อการทำงานเนื่องจากว่าไม่อยากให้ลูกค้านะที่มีเข้ามาเนี่ยนะคะมาจ้างตนเองแล้วก็มองว่าตนเป็นคนแบบในข่าวก็เลยอยากจะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจในวันนี้ค่ะเบื้องต้นตัวเองได้ส่งคลิปให้กับผู้จัดการดูนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการคนเดียวกันกับนางแบบชื่อดังซึ่งก็คงจะรู้แล้วแล้วก็ได้มีการแจ้งผ่านทางด้านผู้จัดการมาว่าพร้อมจะเป็นพยานในเรื่องนี้อยากให้ช่วยเหลือในด้านใดทางด้านคดีก็ขอให้บอกมาได้เลย ในขณะที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีท่านก็บอกว่าในเบื้องต้นเนี่ยจากการสอบถามผู้เสียหายนะคะเห็นว่าผู้ที่ลงคลิปดังกล่าวมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะโดยนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งทำให้ได้รับความเสียหายจึงนำหลักฐานคลิปวิดีโอดังกล่าวมาพบกับตำรวจไซเบอร์และประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่ทำผิดดังกล่าวด้วย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของคราบน้ำมันที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยนะคะผู้ว่าชลบุรีอธิบดีกรมเจ้าท่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะคะยืนยันคราบน้ำมันรั่วเคลียร์จบวันนี้นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพลเรือตรีพิสิทธิ์รังสีพานุรัตน์เสนาธิการทัพเรือภาคที่หนึ่งพร้อมด้วยนายกฤษเพชรชัยช่วยอธิบดีกรมเจ้าท่าผู้บริหารระดับสูงของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงปิดศูนย์ปฏิบัติการเพื่อการแก้ไขสถานการณ์กรณีเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลจากเรือบรรทุกน้ำมันดิบซึ่งรั่วไหลไปประมาณแปดตันค่ะนะที่บริเวณนะทุ่นเทียเออร์หนึ่งนะคะซึ่งอยู่ห่างจากฝั่งศรีราชาจังหวัดชลบุรีไปประมาณหกกิโลนะซึ่งเป็นเขตนอกท่าเรือนะคะตามที่ได้เสนอข่าว และล่าสุดค่ะก็มีการควบคุมน้ำมันดิบที่รั่วไหลได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางด้านอธิบดีกรมเจ้าท่าก็เปิดเผยค่ะว่าสาเหตุของการรั่วไหลมาจากกระแสลมกันโชกกระทันหันเมื่อคืนที่ผ่านมาส่งผลทำให้เชือกที่ผูกโยงระหว่างเรือกับทุ่น ขาดลงไปนะคะเรือก็เลยเคลื่อนตัวแล้วก็ไปดึงกับท่อน้ำมันและระบบ safety นะซึ่งกำลังทำงานอยู่ค่ะนะทำให้ ระบบเนี่ยใช้เวลาใน ช่วงประมาณแปดวินาทีนะคะในการควบคุมระดับน้ำมันในขณะที่น้ำมันที่ค้างอยู่ในท่อเนี่ยมันรั่วออกมาประมาณ แปดพัน ลิตรก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่นะจะล้อมบูมป้องกันได้โดยมีคราบน้ำมันบางส่วนค่ะที่ออกมาจากแนวบูมแต่ก็คาดว่าไม่กระทบต่อพื้นที่ท่องเที่ยวหรือชายฝั่งโดยเฉพาะทางด้านพัทยาศรีราชาบางแสนและเกาะสีชังนะคะในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ทางด้านบริษัทไทยออยล์ก็มีการดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุประกอบด้วยการล้อมบูมเป็นสามชั้นฉีดสารสลายคราบน้ำมันและประสานทางกองทัพเรือเพื่อใช้เฮลิคอปเตอร์ในการโปรยสารเคมีเพิ่มเติมในช่วงบ่ายของวันนี้เพื่อที่จะเร่งกำจัดคราบที่ลอยอยู่ในทะเลบางส่วนค่ะทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านก็ยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมีปริมาณน้ำมันรั่วไหลน้อยมากเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เคยรั่วไหลถึง หกหมื่น ลิตรและสามารถควบคุมได้ก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยขจัดคราบน้ำมันให้หมดนะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่มีคราบน้ำมันไหลเข้าไปในแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพัทยาหรือบางแสนนอกจากนี้ผู้ว่าจังหวัดชลบุรีท่านก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยชายทะเลย่านชลบุรีจะมีปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมทำให้น้ำทะเลเนี่ยมีออกสีเขียวๆเหมือนน้ำจะเสียเนี่ยนะคะขอให้ประชาชนแยกแยะและอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นคราบน้ำมันจนตื่นตระหนกค่ะ เดี๋ยวเราเติมเรื่องของอุบัติเหตุอีกรายหนึ่งนะคะรถบรรทุกหลับในพุ่งข้ามเลนชนรถเก๋งตำรวจดับพร้อมหญิงวัยหกสิบหก คนขับยังช็อกอยู่เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น มีอุบัติเหตุค่ะเป็นสิบล้อชนกับรถส่วนบุคคลมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายบนถนนหมายเลขสามสี่เก้าเส้นทางพนัสนิคมหนองฉาก นะซึ่งอยู่บริเวณปั๊มน้ำมันในพื้นที่หมู่เก้านะตำบลทุ่งขวางอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ พบว่าเป็นรถ Honda Jazz สีดำป้ายทะเบียนสองเจ็ดสองสี่ชลบุรีค่ะสภาพด้านหน้ารถก็พังเสียหายใกล้กันพบว่าเป็นรถบรรทุกฮีโน่สีขาวหมายเลขทะเบียนห หกสองหนึ่งเก้า ปทุมธานีจอดอยู่ในสภาพที่ด้านหน้ารถก็พังเสียหายเช่นเดียวกันในรถเก๋งพบร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายซึ่งมีอาการสาหัสนะคะและยังติดอยู่ภายในทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างในการช่วยเหลือนำผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากตัวรถก่อนที่จะนำส่งที่โรงพยาบาลพนัสนิคมและต่อมาทางด้านทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลก็คืบหน้านะคะว่าทั้งสองรายได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะจากการตรวจสอบเอกสารผู้ตายร้อยตำรวจโทมานพตำแหน่งรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองชลบุรีและนางสาวกมลลักษณ์อายุหกสิบหกปีส่วนคนขับรถบรรทุกได้รับบาดเจ็บไม่สาหัสนะคะแล้วก็เล่าว่าตัวเขาเนี่ยขับรถกลับมาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะใช้เส้นทางเพื่อที่จะกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครระหว่างทางตัวเองก็เกิดอาการหลับในจนกระทั่งขับรถข้ามเลนไปชนกับรถเก๋งคู่กรณีจนทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พนัสนิคมก็นำตัวผู้ขับขี่รถบรรทุกคันดังกล่าวไปสอบปากคำเพิ่มเติมและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมานะคะตอนนี้เรากลับมาที่หน้าจอ Facebook นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความเลยเช้าวันนี้ออขอบคุณ TikTok ด้วยนะคะคุณเจี๊ยบมาทักทายกันทุกวันเลยทางด้าน Facebook ก็จะมีของคุณองกาศนะคะบอกว่าลาดพร้าวค่ะตอนนี้อยู่ที่ลาดพร้าวเขตลาดพร้าวมีฝนละลินละลินนะคะระดับหนึ่งมีลมแรงกันโชกเป็นระยะระยะด้วยอ่ะขอบคุณค่ะต่อด้วยปู่ผาเพชรศรีช่วงคุณวิชุดาแล้วก็มีคุณหนุ่มดาวเหนือคราวนี้เราก็สลับมาที่ของ YouTube กันต่อนะคะทางฝั่ง YouTube มีคุณปิ่นชัยมียิ้มคุณพลาวมณีมียิ้มคุณเบียร์คุณภัทระอุณหนันท์ มีคุณอนบด้วยสวัสดีตอนเช้าทุกๆท่านเลยนะคะถัดไปคุณสุบินอินทเสนอยู่ศรีสะเกษค่ะคุณสุบินบอกว่าที่ศรีสะเกษตอนนี้ฝนไม่ตกนะครับคุณสุวัฒน์คุณนิตยาทางนู้นฝนตกไหมคะไม่น่าตกนะคะเห็นบอกว่าออกมาแต่เช้าเลยมาออกกำลังกายยี่สิบห้าองศามาที่คุณสกลอิทธิโชติสวัสดีคุณอรวรรณกดีโรจน์ด้วยนะคะมาส่งกลับบ้านคุณมาโนชสำโรงทองบางพลีสมุทรปราการยี่สิบแปดองศาเมื่อคืนฝนตกครับแต่ตอนนี้หยุดแล้วกำนันสุรพลบุญยศักดิ์ก็บอกว่าที่มหาสารคามน้องฝนไม่มาอุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศามาเติมของคุณก้องบ้างนะคะนะคุณก้องนะติดตามประจำนะครับแต่ว่าไม่ได้ทักทายทุกวันก็ไม่เป็นไรค่ะสะดวกก็มาไม่สะดวกก็ไม่ว่ากันนะคะขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามชมไลฟ์สดของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง นะคะพรุ่งนี้ติดตามกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ